สวัสดีครับพี่น้อง คลิปแรกของมือนี่
อย่ามาเหลียกตาใส่กัน
มาซื้อหยังเจ
เบอร์นี่พี่เปา
นี่ซื้อไปเลยเนี่ย ขนตา
ห้าสอง
แล้วพี่เลือกดูให้มึง นี่ อันนี้สวย พอดีบ่ต้องบ่บ่บ่บังบอกตา นี่ไง
เออ นี่แหละที่ขนตาที่ฉันใช้
อืม
ร้อยเท่าไหร่นะเจออันนี้ห้าสิบ
สองร้อยค่ะ
อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบอยู่นั่น
อืมยวนเอียงก่อน
ร้อยเจ็ดเก้าซ้ำ อยู่ห้วยขวางนั่น ซื้อไปเลย ใครที่แบบว่าชอบใช้แล้วทิ้งขนตาน่ะ ซื้อไปเลยอย่างเงี้ย กล่อง อย่างเงี้ย
มันบนตามในอยู่ว่าปีที่แล้วยังหาย
อีแพนซื้อไปเลยนี่
มีอยู่จ้ะ
ให้น้องน้องปายเอาละกี่อันนะ
อันเดียวค่ะ
ทำไมไม่เอาไว้เผื่อล่ะ นานๆจะได้เจอเขา
ว่าคนตานี่สวย
นี่นี่ทำนี่สวยนี่ไม่ต้องไปเอาเง่ามากนั่น ดังบอกตา
หนูบอกขายสีเดียวหนู
สวัสดีค่ะ เอมี่เอาท้องมาพี่เสือให้
เอาเลยค่ะ แค่นั้นเอาเยอะ
อืม มันมามั่วเลยมา ห้าสิบบาท อืมซื้อที่อื่นเนี่ยจ้าร้อยสามสิบร้อยเจ็ดสิบเลยนะจ๊ะ
ที่สุดร้อยห้าสิบ ซื้อไปโลดลูก อันละห้าสิบบาทมึงซื้อไปเลย
มีน้ำยาคอนแทค
น้ำยา เหลือสองขวดนะคะ เหลือสองขวดสุดท้ายครับเหลือแต่ขวดเล็ก
นี่ไม่
อันนี้ขวดจะ
ด้านขนตา
มีอยู่ อันมันอันใหญ่อันนี้มันขนตาผู้ชายมันไปเบิ่งหัน
โอ้อะไรกับคุณตา
ฮะขนตามันแยกผู้ชายแม่งยิงอยู่เตะ
อันบักใหญ่อันอันนั้นกันศาสตร์หันแม้อัน
บัวเขาซื้อมาให้เราเนี่ย
นี่
หัวก็หูจักว่าขนตามันแยกผู้ชายแม่งยิง ของข่อยอ้ายของข่อยสองไม้เด้อเนื้อ
เอาเนื้อ
บ่ขาย
เนื้อหาลอยไหม
ว่าได้ได้เว้าเกทับคนเนาะ ถามเพิ่นดูเพิ่นมีบ่หาร้อยบ่ เวอร์อีจังอยากกินเนื้อย่าง
กินก็กินจ้า
จ้ะ
ได้ว่าถ่ายรูปนะจ๊ะ
จ้า
อุ้ยผู้หายไปนี่ก็ยังมีคนอยากขอทายน้ำเนาะ
โอ้ยผู้ใดว่าแล้วผู้ดีขึ้นตาย
เดี๋ยวจะเอา
เห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่น
เอ้ยเจ้าก็ยังเป็นตัวคัก แม่อะไรอะกินอะไร เจ้าเดิม
เพราะมันมีร้านเดียว
อันนี้แบบกรอบๆบอละมันมีร้านอื่นฉันก็ซื้อน้ำเล้าเพราะว่าร้านเราแซ่บ
เอาเนื้อเอาเนื้อเออเออเอาเนื้อหาไม่ค่ะ
ของ
จังกินไหมจังสลัก
ของข่อยก่อนเด้อสอง ของข่อยดิสองไม้ อุ้ยอะไรฟุตบุบบับบุบบับเลยอ่ะ อุ้ยเอาสามดีกว่าเอา
อันนี้อันนี้เนื้อแบบ
ขอบคุณนะคะ
คันเกน้อยขอน่ะให้ไว้ไว้
เอากระให้มันแล้วเนาะ
อุ้ยตาย
อีหลี
เว้าถึงไผนี่
มงคล ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เอา ขอบคุณ ขอบคุณเวอร์สเตอร์รูด เอามาจ่ายงั้นเร็วๆ
เอากี่ไม้
ฉันของข่อยสามใหม่ของข่อยอันบ่นี่
ไม่เอาข้าวนะ ข้าวซื้อมาแล้ว
ฉันข่อยนี่ของข่อยสามใหม่
เอาใส่น้ำกันนี่มั้ง
ขออีกเออเออห่อหนึ่งได้บ่
เดี๋ยวตัวยางมันก็ออกเขาเนาะ
ขออีกห่อหนึ่งเอาคือว่าเผื่อไว้ยามคืนนะถ้าหิวเล็กๆตาแดกบองเธออยู่ใส่
อยู่ในรถ
พออยู่บ่บักฟิล์มน้ำแน่มันกินอันไหน
งั้นมาเสือเอาเอง
บ่ไปเผื่อมานำมันสิยาวมาอีกเอาหมูไปให้มันนำมา
หามาอยู่นี่เขาเอาให้เพิ่นหก
เอาหมูให้มันนำจักไม้ไม้สองไม้ก็ได้ เอาใส่ถุง
เอาหมูอีกสองไม้แม่
มันบ่ตื่นดอกโซนี่มันสิลุกหั่น
นอนสิ
มันนอน
นอนอย่างเดียว
มันนอนอยู่ให้มันนอนอยู่ในรถหั่นล่ะ
นอนลูกเดียว
เออมันว่ามันบ่แม่นเวลาเฮ็ดงานให้มันนอนไป
ตอนนี้ก็ได้แม่
บ่ว่ากัน คันเวลาเฮ็ด
คะ
เพิ่มอีกสิบบ่แม่
แล้วนี่เอาเหรียญสิบมาให้พี่
เจ้าเขาเขา
เซ็นไว้ก่อนนะงานหน้าจั่งมาจ่ายสิบบาท เอาแม่ ไปค่ะ
เคยกินไหม
นี่ได้อาหารแล้วนะ
ข้าวห้าบาท
บ่เป็นหาเด้อเขาขายสิบบาทบ่ได้นี่
เอาสิ ข้าวเหนียวห้าบาท ข้าวเหนียวสิบบาท
เออแล้วขายสิบ
เอาสิบแล้วคือใคร
เอาเธอกับอะไรเบิ่งติล่ะ หมูอันนี้ไม่ละสิไม่ละยี่ไม่ละยี่สิบเด้อนี่
เออห้องฉันเห็นบ่ นี่
นี่สิบหกสิบเลยเด้อนี่
สี่ไม้ สี่ไม้แปดสิบข้าวเหนียวสี่ห่อเก้าบาท
เจ็ดสิบของฉันเจ็ดสิบ ไปถามแล้วไหมติล่ะ
ห่อบ่ถาม
สิบบาทแท้ เชนนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับได้อะไรกันกิน
ได้เนี่ยย่างเจ้าเก่าเขาน่ะล่ะ
กินหลอด
แม่นจ้า เอาเปรียวคือว่าอยากอีช ปลาหมึกเล็กๆ
บ่อีแล้วล่ะมันเจ็บท้องบ่
เลี้ยงปลาได้หลาย
พี่ได้หมูย่างโอ้เนี่ยย่าง ก้อยหอยลุยสวนอ๋อมีหอดก้อยหอย
เดือดเดือดนี้เลย
บ่เด็กๆบ่บ่บ่เหลือเพราะว่าเราเบิดเร็ว จังก้อยหอย ห้องน้ำอยู่โรงเรียนเด้ฉันฮู้จักว่ามื้อนี้ถ้าสมมุติว่ามื้อนี้บ่ว่าอั่น ว่ากลับบ่มีหยังดอกทางนั้น
เอาก้อยหอย
คันว่ามื้อนี้บ่อั่นว่าอั่นไปท่าหาบเจ้นะ สิพามานอนหน้างานเลยมันมันมีหม้องเสียบไฟแหม แม่นบ่โคกโรงเรียนมันมีหม้องเสียบไฟเสียบหยังเนาะ
นี่อยู่
นั่นแหล้ว สมมุติว่าไปไปท่ารับเจ้แคทนี่ มานอนพี้แล้ว
ออกแล้วติ
เอาแล้วไปนอนรีสอร์ท
โห
อิหยัง
เยอะมาก
ปื๊ดหอยเชอรี่
กรอบๆค่ะบนเหนียวเลยเผ็ดบ่
เผ็ดนิดนิดจริงๆก็อยากเผ็ดหลายอยู่ดอก
นั่นขีดแตก
ขาแปลง
ว้าว
นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่เล็ก
บ่
ดึกๆตีสามผมว่าไปกินคนเดียวเว้ยหายจังบ่พอ
บ่อยาก บ่บ่อยาก
ไปกินนะ
ฉันมาอยู่ดอก
กินทุกวัน
บ่อยาก
เป็นแลนด์ที่ดี กำลังจะไม่ชวนรับไปคนเดียว
ว้าว
ปื๊ดก้อยหอยพี่น้อง
น่ากินมากเลยค่ะ
ก็หอยนางรมบ่อนถูกเปล่า
โอ๊ย
บอกเป็นทั่วเทียบ
หอยนางรมเขาเรียกยำค่ะเขาไม่เรียกว่าก้อยหอยค่ะ
หอยอันนี้
หอยหอยเซอรี่
หอยกาบ
หอยกาวนะ
หอยกาบลี
หอยเซอรี่จ้ะ
เนี่ยเข้าห้องน้ำได้ไหมคะเดินอยู่ตรงนี้ ตรงเต็นท์เลยนะ
เออเออนี่พี่ก็ฮอดหลังเวทีเลย
มีซื้อเป็นอะไร
บักลายหนึ่งเนี่ยจักบาทค่ะ
ห้าสิบบาท
ว้าว
บาทหาเสียบาทเป็นสุดแถะสุดผัก
แพ็กเกจดีมาก
แพ็กเกจคือดีแล้วนี่แบบ
แพ็กเกจจิ้ง
จริงดี
ใส่กรอก
แพ็กเกจจิ้งคือ
มาก
number one ถ้าเป็นร้านอื่นนี่คือถ้วยโฟมเล็กๆนะ
ก้อยหอยเป็นตุค่ะ
โอ้
ฮะวิเลิศพี่น้องเบิ้งในเปียง
แตงบะเมียง
อืม
กินเลยซิมตัวนี้
พูดนะป๊าดจากบาทนี่
ห้าสิบ
ห้าสิบค่ะอุ๊ยอุ๊ยโทษค่ะโทษค่ะ
ปื๊ดถือกแห้ง ใส่อีกแน่นี่มันเฮีย
โอเค
ใส่อีกจักสองอันเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาบักนาวอยู่บ่สนเอาไป
เอาบัก
เอาไปเฮ็ด
เอาบอ
แตงให้อีกแน่
เอง
บอกนาวนั่น
โอ้ยพอแล้วเอาเล่น วีหาที่ป่าราคาเกินอ่ะ
พอพอ
ว่าไม่ใช่แบบ
พอใส่หลายมันก็จะปิดยาก
คุณภาพมันเกิน
หลายยังบ่เฮ็ดหลายใส่หลาย
ว่าคุ้มเลยนี่ห้าสิบ
ปิดยาก
ร้อยหนึ่งซะ
โคตรเลย
เอาให้ร้อยหนึ่ง
ใบร้อยหนึ่งมันแพงโพด
ไม่ต้องทอนเนาะ
ห้าสิบบาทหลายฮะ
กินเบิดแล้วก็มาซื้อใหม่
หกสิบบาท
หกสิบเป็นบ่
อืม
ห้าสิบค่ะ
เออมันขายห้าสิบก็เอารถเท่านั้นล่ะ ราคาบ้านเฮา
เพิ่นขายห้าสิบบ่ซื้อสิซื้อหกสิบ
ก็คืออยู่หลังหันแหละแม่แม่ดูแล้วขายไหมพรมอัน
ห้าสิบบาท
คุ้มหัวห้าสิบบาทฉันได้บอกแล้วขึ้นร้อยหนึ่ง
ทักจน
อืม
ทักจนขี้ตาเปียก
ถ้าจนอันนิ้วน่ะเพราะว่าเขาขายในอัน
ร้อยหนึ่งหมด
เขาขายร้อยห้าสิบนะ
อืม
ร้านลิเกน่ะที่แบบว่าเขาเขาขายพวกไหมพรมน่ะเขาขายร้อยห้าสิบนะเขาเลยบอกว่าแม่ขายไปเลยร้อยหนึ่ง
มีข้าวด้วยนะนี่อาหารตามสั่งก็มีร้านนี้โอ้
นี่ร้านประจำแม่นี่ร้านเขาจังมาเด็กๆเอ็ดเล็กๆ
บ่แม่นบ่แม่น
มันมีร้านหนึ่งเราทานในกลุ่มอ่ะอุ้ยน่ากินกับหลายเด้อ
บอร้านร้านร้านนี่ล่ะร้านตามสั่งนี่ล่ะร้านประจำร้านเดียว
ร้านนี้แหละ
นี่ไงเปียวแช่นชีนแช่มนี่ข้างๆเว่เฮานี่ โอ้ย
มาคนเดียว เชิด
มาเลย
เอาซ้ำหน่อยพี่น้องไว้พอกันไหมคลิปหน้าไปหาอีสอาหารก่อน
เนี่ยห้องน้ำโอเค รู้แล้วห้องน้ำ
ถ้าสมมติว่าบ่บ่ได้ว่าถ้าเจแค่เนี่ยเฮามานอนหนังพี่แม็กเขานี่นะ เฮามานอนหน้างานนี่ก็ได้เพราะมันมีหม่องเสียบไฟเด้